สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศนะครับ ลานกางเต็นท์ของหนำลุงแคมป์นะครับ เพื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ น้ำใสวิวสวยครับ พักผ่อนอินกับธรรมชาติ บรรยากาศสวยจริงๆครับ ค่าลานกางเต็นท์ก็ไม่แพงนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เด็กเข้าฟรีครับ ที่ผมไปมาก็สามร้อยนะครับ ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งบรรยากาศดีจริงๆครับ สวยมากแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ต้องการนะครับ แวะไปที่หนำลุงแคมป์นะครับ พัทลุง